แต่เป็นคนขี้อายทำอาชีพประกันทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่ชอบประกันเลยนะคะแต่ในปัจจุบันเป็นผู้บริหารสายงานศรีกรุงโบรกเกอร์สมาชิกระดับ2ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณปราโมทย์ สิริดิกิจค่ะ ปรบมือดัง ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ หัวข้อในวันนี้โอกาสมีไว้สำหรับทุกคนนะคะท่านเป็นคนที่มีความตั้งใจและมุ่งมั่น อยากให้น้องๆประสบความสำเร็จนะคะ
สวัสดีครับ พี่เม่นนะครับปราโมทย์ สิริดีกิจนะครับก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้นะครับ ก็พี่เม่นก็แนะนำตัวนิดนึงจริงๆแล้วพี่เม่นก็เป็นคนค่อนข้าง ขี้อายเหมือนที่ทางพิธีกรเขาแนะนำตัวไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็จริงๆพูดไม่เก่งเลย ครับผมแนะนำตัวนิดนึงพี่เม่นก็คือปราโมทย์ สิริดีกิจนะครับมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับก็เดินทางมาค่อนข้างไกล นิดหนึ่งแล้วก็เป็นสมาชิกกับศรีกรุงโบรกเกอร์มาตั้งแต่ปี 2018 นะครับซึ่งตอนนั้นก็คือส่งใบสมัครสมาชิกทางอีเมลด้วย นะครับไม่มีลิงก์สำหรับสมัครสมาชิกแบบทุกวันนี้นะครับแล้วก็ จุดประสงค์ในการที่ เป็นสมาชิกในวันนั้นนะครับก็คือพี่เม่นเข้ามาเพื่อที่จะเป็นแค่ สมาชิกซื้อใช้เท่านั้นนะครับไม่ได้ต้องการ ไม่ได้ต้องการที่จะมาทำอาชีพอะไรใดทั้งสิ้นนะครับเพราะอย่างที่พิธีกรพูดไปเมื่อกี้นี้ก็คือพี่เม่นไม่ได้ชอบเกี่ยวกับประกันเลยแต่เรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้ประกันรถยนต์จึงต้องหาสถานที่ที่ไหนก็ได้ที่เราสามารถที่จะซื้อประกันรถยนต์ให้เราได้ประโยชน์สูงสุดนะครับซึ่ง มาตอบโจทย์อยู่ที่ศรีกรุงโบรกเกอร์เนื่องจากว่าถ้าพี่เม่นไปหาซื้อทางเว็บไซต์ หาอะไรต่างๆตรงนี้ ใช่ไหมครับพี่เม่นสามารถซื้อได้เลยเปรียบเทียบราคาได้นู่นนี่นั่นได้แต่เราไม่มีความรู้อะไรเลยเกี่ยวกับประกันใช่ไหมครับเราจึงจำเป็นต้องหาช่องทางที่ ป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าหากเกิดเหตุอะไรขึ้นแล้วเราไม่มีความรู้เราก็จะได้มีที่ปรึกษาในการใช้ประกันได้อย่างถูกต้องนะครับศรีกรุงโบรกเกอร์ตอบโจทย์ตรงนี้ให้พี่เม่นเพราะว่าศรีกรุงโบรกเกอร์มีสาขามีเจ้าหน้าที่คอยช่วยดูแลนะครับรวมถึงตอนนั้นพี่เม่นก็ทราบว่า ศรีกรุงโบรกเกอร์เนี่ยมีการจัดอบรมความรู้เกี่ยวกับ ประกันภัยให้กับสมาชิกด้วยอันนี้เพื่อนรู้จักจากเพื่อนอยู่แล้วว่าศรีกรุงโบรกเกอร์ทำระบบของการขยายสมาชิกนะครับแล้วก็เขาก็ ให้ความรู้เกี่ยวกับประกันภัยให้กับสมาชิกนั้นก็เลยตอบโจทย์ของแม่เม่นว่าซื้อประกันที่ไหนที่จะทำให้เรา ใช้ประกันได้อย่างคุ้มค่าที่สุด นะครับได้อย่างถูกต้องด้วยนั่นก็คือที่ศรีกรุงโบรกเกอร์ไม่ใช่เพียงแค่ว่าซื้อและให้มันจบไปแต่ต้องซื้อแล้วต้องใช้งานได้ นะครับ หลังจากที่พี่เม่นเป็นสมาชิกกับศรีกรุงโบรกเกอร์แล้วพี่เม่นก็เข้าไปเรียนรู้ เกี่ยวกับ ประกันภัยที่เราต้องการใช้นั่นก็คือพรบ แล้วก็ประกันรถยนต์แต่ในการอบรมของบริษัทนะครับเขาไม่ได้อบรมให้เราแค่นั้น เขายังอบรมในเรื่องของธุรกิจ mgm ของศรีกรุงโบรกเกอร์ให้กับเราด้วยในเมื่อเราไปนั่งอยู่ตรงในห้องนั้นนะครับใช่ไหมครับพี่เม่นจึงต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองในการที่จะ ฟังแผนธุรกิจ mgm ของศรีกรุงโบรกเกอร์อย่างตั้งใจ แล้วก็วิเคราะห์ดูว่าแล้วธุรกิจนี้มันเป็นอย่างไร นะครับสุดท้าย พี่เม่นก็เจอกลุ่มทรัพย์ที่ จะช่วยป้องกันความเสี่ยงของพี่เม่นในอนาคตข้างหน้า ได้ความเสี่ยงอะไร ที่ทุกคนเห็นนะครับพี่เม่นทำไมวิทยากรคนนี้มานั่งอยู่ตรงนี้ทำไมไม่ยืนเหมือนคนอื่นใช่ไหมครับ พี่เม่นมีปัญหาทางด้านสุขภาพร่างกายนะครับพี่เม่นเป็นคนพิการ พี่เม่นเป็นโสดไม่มีครอบครัว นั้นพี่เม่นจึงมีความเสี่ยงว่าในอนาคตข้างหน้าเมื่อพี่เม่นร่างกายทรุดโทรมไปมากกว่านี้ไม่สามารถที่จะทำงาน ในลักษณะที่ต้องใช้แรงกายต่อไปได้ วันนั้นถ้าพี่เม่นหยุดทำงาน รายได้ของพี่เม่นหายไปเป็นศูนย์พี่เม่นก็จะต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากนะครับแต่ระบบ mgm ของศรีกรุงโบรกเกอร์ ช่วยป้องกันความเสี่ยงตรงนี้ให้กับพี่เม่นได้ นะครับจึงคิดว่าเราน่าจะลองเปิดใจแล้วก็ลองที่จะศึกษาลงมือปฏิบัติให้เป็นระบบ ให้มีการเติบโตในระบบนี้ได้อย่างจริงจังแต่ก็อย่างที่บอกนะครับพี่เม่นก็เป็นคนที่ ขี้อาย ไม่ค่อยรู้จักใครก็ค่อนข้าง เป็นอุปสรรคค่อนข้างใหญ่หลวงเหมือนกันกับศรีกรุงโบรกเกอร์ในช่วงแรกๆของพี่เม่นนะครับ นะครับสไลด์ยังกดไม่ไป แล้วก็หลังจากที่สมัครศรีกรุงโบรกเกอร์เสร็จแล้วใช่ไหมครับ พี่เม่นก็เริ่มทำ อาชีพนายหน้าประกันภัยนับตั้งแต่วันนั้นพี่เม่นสมัครสมาชิกเดือน 7เดือน 8พี่เม่นมีบัตรนายหน้าเลย นะครับพี่เม่นสอบบัตรนายหน้าผ่านครั้งแรกตั้งแต่ครั้งแรกทั้งประกันชีวิตแล้วก็ประกันวินาศภัย2ใบเลย นะครับภายในระยะเวลา1เดือนหลังจากที่สมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยครับผมแล้วก็ พอดีว่าเดือน 9พี่เม่นได้มีโอกาสไปทริปมันดีฟก็คือมันมีทริปนี้ตั้งอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนที่จะสมัครเป็นสมาชิกกับศรีกรุงโบรกเกอร์ พี่เม่นก็เลยได้มีโอกาส นะครับได้ทำความฝันของตัวเองให้เป็นจริงว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะทำงานที่ไหน เมื่อไหร่ก็ได้ที่ศรีกรุงโบรกเกอร์ครับสามารถช่วยพี่เม่นตอบโจทย์ในเรื่องนี้ได้เพราะว่าในวันนั้นในขณะที่พี่เม่นกำลังท่องเที่ยวอยู่มันก็จะมีเพื่อนของพี่เม่นเองนี่แหละครับที่จะขอเช็คเบี้ยแจ้งงานเราก็เลยได้สัมผัสว่าเฮ้ยในเวลานี้เราทั้งไปเที่ยวอยู่นะเรากำลังออกทริปอยู่นะแต่เราก็ยังสามารถที่จะสร้างรายได้ในขณะที่เรากำลังทำงานอยู่ตรงเรากำลังท่องเที่ยวอยู่ตรงนี้อยู่โดยที่มีน้องเจ้าหน้าที่ของศรีกรุงโบรกเกอร์คอยช่วยดูแลตรงนี้ให้เพราะว่าในบางเวลามันก็จะไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับ ก็มีน้องๆช่วยดูแลให้นั่นก็จึงเป็นการจุดประกายให้พี่เม่นคิดว่าศรีกรุงโบรกเกอร์น่าจะช่วยให้ความฝันในเรื่องของการมีอิสระทางด้านการใช้ชีวิตการทำงานแล้วก็การเงินของพี่เม่นเนี่ยสมบูรณ์มากขึ้น นะครับแล้วเราก็เริ่มต้นที่จะจริงจังกับศรีกรุงโบรกเกอร์แล้วนะครับ โดยการที่เราจะต้องไปพิสูจน์ ว่าบริษัทเนี่ยเป็นอย่างที่เราคิดอย่างนั้นจริงไหมพี่เม่นเดือนพฤศจิกายนพี่เม่นไปงานเหนื่อย3 ปี Happy โชโกที่บางแสนซึ่งเดินทางไปจากสุราษฎร์ธานีไปคนเดียวเลยนะครับไปโดยที่ไม่รู้จักใครเลยแม้แต่คนเดียวแม้แต่ upline ของพี่เม่นที่นั่งอยู่ตรงนี้พี่เม่นยังไม่เคยเจอหน้าเลย นะครับ ไปคนเดียวแล้วก็ได้เจอคนที่เก่งๆมากมายหลายๆคนนะครับ และหลายคนในนี้ ได้เติบโตขึ้นไปอยู่ในแอมเนี่ยครับตอนนั้นเขาอยู่ระดับ2เท่านั้นเองนะครับตอนนี้1กี่บวกพี่เม่นจะไม่ได้ตุ๊กตาก็ขึ้นนะครับพี่เม่นนั่งอยู่ตรงนี้ นั่งหัวกลมอยู่ตรงนี้นะครับมีเพื่อนอีกคนหนึ่งคนตรงนี้พี่เล็กตอนนั้นพี่เล็กไม่ได้เป็นเพื่อนสายแทนที่วิจิตรแต่ว่าพี่เม่นก็ไปเจอเขาที่นู่นไปเจอกันในเซเว่นนั่งกินข้าวด้วยกันในเซเว่นแล้วก็เป็นเพื่อนกันจนทุกวันนี้ทุกคนที่ไปงานของบริษัทใช่ไหมครับ เราได้รู้ว่าบริษัทเป็นอย่างไรเชื่อมั่นในบริษัทแล้วก็เติบโตในบริษัทกัน คิดว่าในภาคนี้น่าจะเติบโตกันเกือบทุกคนละมั้งครับ น่าจะเป็นอย่างนั้น นะครับ แล้วก็ หลังจากกลับมาจากที่นี่นะครับงานเหนื่อย3 ปี Happy โชโคตไฟลุกโชติช่วงชัชวาล แล้วก็ ตั้งใจทำอย่างจริงจังมากๆเลยครับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน ครับผมแต่ว่า มันมีแต่ วันที่1 มกราคม 2519 ความฝันของการมีชีวิตอิสระโชติช่วงชัชวาลมันสูญสลายไปในข้ามคืน เพราะว่าตื่นขึ้นมาปุ๊บ เล่นลุกจากเตียงไม่ได้ครับ ต้องใช้ชีวิตอยู่บนเตียงเนี้ย 3.5 ฟุต ลุกขึ้นมาไม่ได้ เดินไม่ได้ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ หันหลังนอนอย่างเงี้ยใส่แพมเพิร์สนะครับเข้าห้องน้ำเองไม่ได้ มันกล้ามเนื้อมันอ่อนแรงครับเพราะว่าเดิมเราขาเป็นโปลิโออยู่แล้ว นะครับเพียงแค่ชั่วข้ามคืนนี้แล้วมันเป็นคืนปีใหม่ด้วยอ่ะ มันคือการเปลี่ยนถ่ายปีใหม่นะครับ ซึ่ง ความฝันทุกอย่างเราพังทลายไปเลยแต่ว่า เราก็จะต้องพยายามฝ่าฟันอุปสรรคตรงนั้นไปให้ได้ นะครับก็รักษาตัวพี่แม่มีอุปกรณ์ครบหมดไม่ว่าจะเป็น เนี่ย ตัว รถเข็น walker ไม้เท้าที่เป็นขาเดียวไม้เท้าสามขาที่บ้านมีครบหมด นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ ซึ่งลักษณะอาการของพี่เม่นก็จะเป็นหายหายซึ่งก็จะเป็นอยู่หลายๆช่วงปีตั้งแต่สมัครสมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์มาจนถึงวันนี้ พี่เม่นเป็นอย่างนี้ไปแล้ว5 รอบ 5 รอบและแต่ละรอบเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานเนี่ยครับ6 เดือนที่สูญเสียไปที่จะต้องอยู่บนเตียง ใช่ไหมครับอย่างนี้ไอ้ตรงนี้พี่เว้นเข้าใจว่าพี่เว้นช่วงนี้พี่เว้นจะไม่เป็นอีกแล้วแต่ก็ยังคงเป็นอีกนะครับอันนี้ก็5 เดือน3 เดือน 7 เดือนตรงนี้ครับ อันนี้คือครั้งสุดท้ายคือปี ที่แล้ว พี่เม่นจองตั๋วจองอะไรที่จะขึ้นมากรุงเทพ แล้วขึ้นมาไม่ได้หลายครั้งที่ต้องปฏิเสธ การร่วมกิจกรรมของบริษัทไปเพราะว่า เราก็ กำลังจะมาแล้วจองตั๋วแล้วแต่ว่าเข้ามาไม่ได้ นะครับ เราก็ต้อง ทำงาน อยู่บนรถเข็น ทำงานอยู่บนเตียง ในบางช่วงบางเวลาที่เราไม่สามารถนั่งได้ เราต้องทำงานในท่านอนนะครับท่านอนพี่เม่นก็ใช้วิธีการโทรเอา นะครับใช้การโทรเพราะว่าการพิมพ์ท่านอนก็จะไม่ค่อยถนัดแต่พอเราขึ้นมาลุกขึ้นมานั่งได้เราก็ใช้แท็บเล็ตบ้างใช้ คอมพิวเตอร์บ้างทุกอย่างพี่เม่นทำงานแบบออนไลน์ 100% ลูกทีมบางคนยังไม่รู้เลยว่า พี่เม่นเดินไม่ได้ นะครับเพราะว่าเราทำงานออนไลน์ 100% แล้วพี่เม่นก็มีลูกทีม อยู่ทั่วประเทศ นะครับจากหลายๆช่องทาง อันนี้เป็นแค่อุปสรรคทางด้านร่างกายที่พี่เม่นได้รับ โต๊ะทำงาน นี่คือโต๊ะทำงานที่พี่เม่นต้องทำงานอยู่ทุกวันนี้นะครับใช่ไหมครับมี walker มีเนี่ย โต๊ะทำงานนี่คือที่นี่เรานั่งทำงานแบบนี้ นะครับนี่เป็นเพียงแค่อุปสรรคทางด้านร่างกายที่เรามี แต่พี่เม่นยังมีอุปสรรคไปมากกว่านั้นนั่นก็คืออุปสรรคทางด้านบุคลิกภาพของตัวเอง เนื่องจากว่าตัวเองเป็นคน super introvert ไม่ชอบคุยกับคนแปลกหน้า กลัวการคุยกับคนแปลกหน้ากลัวการเริ่มต้นสนทนา นะครับพี่เม่นไม่ชอบเลยแต่พี่เม่นกลับไปเรียนนิเทศ นะครับไม่ชอบเข้าสังคม งานอะไรก็ตามที่มีคนมากกว่า4คนขึ้นไปนั่นคือ มันทำให้พี่เม่นเหนื่อยเพราะมนุษย์ introvert จะเป็นอย่างนี้ครับมนุษย์ introvert จะไม่ชอบเข้าสังคมที่มีคนเยอะๆนะครับแต่เราอยู่ได้นะถ้าเกิดว่ามันมี คนจำนวนน้อย 3-4 คนนี้อยู่ได้หรือเข้าอยู่ในงานที่มีคนจำนวนเยอะก็ได้แต่ว่าอยู่ในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับแล้วก็กลับไปพักผ่อนการพักผ่อนของมนุษย์ introvert คือการอยู่คนเดียว ครับผม แล้วก็จริงๆแล้ว เราเป็นคนที่ชอบอยู่ตรงกลางไม่ชอบเป็นจุดสนใจ ของใครเวลาสมัยเรียนพี่เม่นก็จะนั่งตรงกลางไม่นั่งหน้าห้อง นะครับเวลาใครถามอะไรก็ไม่ตอบ นะครับไม่อยากให้ใครจำเราได้ลักษณะก็จะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นน่ะ ในการที่เราอยู่ในสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นสังคมเพื่อนหรือสังคมครอบครัวพี่เม่นจะเป็นเพียงแค่ก้อนหินหนึ่งก้อน ที่วางอยู่ตรงกลาง บทสนทนาต่างๆเหล่านั้น นั่นคือบุคลิกภาพที่แท้จริงของพี่เม่นจะเป็นอย่างนี้และจะเยียวยาด้วยเองด้วยการอยู่คนเดียวพักผ่อน ครับผมนี่คืออุปสรรคทางด้าน บุคลิกภาพ ครับผม แล้วพี่เม่นก็ยังมีอุปสรรคทางด้านการขาดโอกาสนิดหน่อยเนื่องจากว่าเราต้องทำงานอยู่บนเตียงใช่ไหมครับ เราต้องทำงานอยู่บนเตียงเราไม่สามารถที่จะออกมาจากบ้านได้ในสมัยที่พี่เม่น สมัครเป็นสมาชิกกับศรีกรุงโบรกเกอร์ตอนนั้นทางศรีกรุงเนี่ยยังเน้นในเรื่องของการสอนแบบออฟไลน์ก็คือเน้นเป็นในเรื่องของการสอนที่สาขาเท่านั้นไม่มีการสอนแบบออนไลน์เลย แต่ พี่เม่นอยู่บ้านคนเดียวเองครับ พี่เม่นไม่สามารถมาอบรมที่สาขาได้เพราะว่าสาขาสุราษฎร์เนี่ยห้องอบรมอยู่ที่ชั้น2ใช่ไหมครับถ้าพี่เม่นจะไปอบรมพี่เม่นจะต้องขึ้นไปชั้น2ด้วยขึ้นไม่ได้ นะครับเราจึงต้องหา สถานที่เรียนรู้ต่างๆหาข้อมูลต่างๆด้วยตนเองที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตนะครับ นี่ที่พี่เม่นได้อบรมต่ออายุอนุญาตสังเกตว่า นั่งรถเข็น ไปอบรมต่ออายุอนุญาต นี่ก็จะเป็นอุปสรรคอีกอันหนึ่ง นะครั ที่เป็นอุปสรรคทางด้านร่างกาย แต่เราทุกคน จำเป็นจะต้องหาโอกาสให้กับตัวเองให้ได้นะครับและนี่ก็คือพี่เม่นยกตัวอย่างโอกาสทั้งหมดที่เราสามารถหาได้ นะครับอย่างเช่นอะไรบ้างอันนี้เป็นตัวอย่างนะยังมีตัวอย่างในโอกาสอีกมากมายในโลกนี้อีกตั้งเยอะแยะอันแรกเลย โลกนี้จะใจดีกับคนที่หน้าตาดีเสมอ ใช่ไหมครับใครที่หน้าตาดีเนี่ยจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในนี้พี่เม่นไม่มี นะครับพี่เม่นไม่ได้เป็นคนหน้าตาดีไม่ได้เป็นคนที่หน้าตาสะดุดตาเป็นคนกลางๆโลกนี้ไม่ได้ใจดีกับพี่เม่น อันที่สอง คนที่พูดเก่งใช่ไหมครับ มนุษย์ introvert แต่พี่เม่นพูดไม่ได้ อยู่คนเดียวอันนี้ไม่ใช่โอกาสของพี่เม่นนะครับ คนที่สามคนที่ตั้งใจศึกษาเรียนรู้นะครับอันนี้พี่เม่นพอจะได้บ้างเล็กน้อยนะครับ ก็ศึกษาเรียนรู้ไป คนที่ ชอบในการสื่อสารกับคนอื่น ติดต่อสื่อสารนะครับหรือคนขายเก่ง หรือคนที่มีความรู้เกี่ยวกับประกันภัยมาก่อนอย่างเช่น ตัวแทนประกันชีวิตใช่ไหมครับเขาก็มีความรู้เกี่ยวกับประกันภัยมาก่อนเขาจะมาเริ่มต้นในฝั่งของประกันวินาศภัยเนี่ยก็ไม่ได้ยากสำหรับเขานะครับเอามีพื้นฐานเดิมมาแล้วหรือคนที่สามารถหลบหลีกสถานการณ์ต่างๆได้เก่งมันจะมีเพื่อนบางคนสมัยเรียนไม่ว่าอะไรจะผ่านมาในชีวิตมันสามารถที่จะหลบหลีก สุดท้ายก็ผ่านปัญหาต่างๆเหล่านั้นไปได้พี่เม่นไม่ใช่นะพี่เม่นไปเรียบๆทื่อๆเลย นะครับหลบเลี่ยงหนีไม่ได้ หรือบางคนเขาจะมีโอกาสจากการที่เขาอยู่ในอาชีพอะไรบางอย่างที่เอื้อประโยชน์ ให้เขาสามารถที่จะ คว้าโอกาสต่างๆมากมายในอาชีพในหน้าประกันภัยได้อย่างเช่นอะไรบ้าง สมมติว่าคนนี้เขาเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านเขาเป็นผู้นำทางความคิดเห็นใช่ไหมครับเขาก็สามารถนำข้อมูลความรู้ต่างๆเหล่านี้ในฝั่งของประกันชีวิตแล้วก็ประกันวินาศภัยเนี่ยไปขยายโอกาสของเขาได้นะครับหรือถ้าเขาเป็นพนักงานธนาคารเขาก็เอาตรงนี้ไปใช้ได้หรือเป็นพนักงานบริษัทต่างๆคุณครูก็ใช้ได้ อันนี้ก็คืออยู่ในตำแหน่งหน้าที่ต่างๆทั้งหมดเหล่านี้พี่เว้นไม่เห็นนะพี่เว้นไม่ได้เป็นสิ่งเหล่านี้ นะครับแล้วก็อันนี้เป็นคนที่เป็นจุดสนใจ ของคนอื่นนะครับหรือเป็นคนที่ชอบสร้างเครือข่าย นะครับชอบมีการ สานประสานต่อยอดกับเพื่อนใหม่ๆไปเรื่อยๆเนี่ยพี่เมฆก็ไม่ใช่สิ่งเหล่านั้นนะครับหรือคนที่ มี คู่คิดหรือว่ามีกลุ่มเพื่อนเยอะๆก็ไม่ใช่อีกทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่พี่เม่นเลย ไม่ใช่โอกาสของพี่เม่นแต่อาจจะเป็นโอกาสของใครบางคนที่นั่งอยู่ในห้องนี้ก็ได้เพราะทุกคนก็จะมีความแตกต่างกันเราเพียงใช้สิ่งที่เรามีอยู่ในตัวค้นหาให้เจอว่าอะไรของเราอยู่ในตัวเราแล้วเราจะ พัฒนาสิ่งนั้นมาเป็นโอกาสของเราให้ได้ นะครับคราวนี้มาดูต่อไปว่า แล้วพี่เม่น มีจุดเด่นอะไร จุดเด่นแรกของพี่เม่นนะครับ อันนี้ เมื่อกี้พิธีกรบอกว่าพี่เม่นเคยเรียนสถาปัตย์ใช่ไหมครับพี่เม่นวาดรูปไม่เป็น แต่พี่เม่นใช้สีเป็น พี่เม่นจึงใช้สีมาสร้างให้พี่เม่นมีความโดดเด่นทางด้านคอนเทนต์ได้ นะครับ พี่เม่นก็ใช้โอกาสใช้ความสามารถเล็กๆของพี่เม่นตัวนี้นะครับมาในการสร้างโอกาสให้ตัวเองนะครับ พี่เม่นเขียนคอนเทนต์ได้คือพี่เม่นเป็นคนที่พูดไม่เป็นนะ ไม่ชอบการสื่อสารทางการพูดแต่ชอบการสื่อสารด้วยข้อความนั่นก็คือการเขียน หรือว่าพิมพ์ดีดพี่เม่นพิมพ์ตอบกลับได้ พี่เม่นก็ใช้การสื่อสารทางนี้เข้ามานะครับและพี่เม่น เคยมีประสบการณ์ทำงานในบริษัทไอทีมาก่อน นะครับก็คือตอนนั้นก็ดูแลในเรื่องของเว็บไซต์ให้กับบริษัท เรามีในเรื่องของการใช้สีได้ เราเขียนบทความได้เราทำเว็บไซต์ได้พี่เม่นก็ ดึงศักยภาพที่เรามีอยู่ตรงนี้ครับเปลี่ยนจากการที่เราต้องเดิน ไปหาเขาเพราะเราเดินไปหาเขาไม่ได้ พี่เม่นเปลี่ยนเป็นว่าเราไปตั้งรับอยู่ตรงนั้นแล้วให้เขาเดินมาหาเราเองได้ไหม นะครับจึงเป็นการวิธีการทำงานของพี่เม่นนะซึ่งมันอาจจะไม่เหมือนกันทุกคนพี่เม่นก็ไปตั้งรับไว้ตรงนั้นและให้เขาเดินมาหาเราเอง นะครับนี่คือหาจุดเด่นของเราขึ้นมา สร้างจุดเด่นของเราขึ้นมาให้มันพัฒนายิ่งขึ้นนะครับ พอ อันเนี้ยไอสิ่งที่มันเป็นนิ่งๆตรงนี้ของเราพอเริ่มทำได้บ้างแล้วใช่ไหมครับคนเริ่มเป็นที่รู้จักแล้วเราก็มาพัฒนาจุดเด่นเพิ่มขึ้นจากการที่เราพิมพ์เพียงแค่ตัวหนังสือ เราเริ่มให้มีภาพเคลื่อนไหวขึ้นมาเป็นคลิปวิดีโอ นะครับตรงนั้น พี่เมฆก็เริ่มทำเป็น YouTube เริ่มทำเป็น คลิปสั้น TikTok อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือเพื่อให้คอนเทนต์ของเราเนี่ยกระจายอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตให้มากขึ้นนะครับทุกๆหนึ่งคลิปคือหนึ่งช่องทางโอกาสที่จะดึงผู้สนใจเข้ามาหาพี่เม่นนะครับแล้วก็ เราก็ฝึกศักยภาพของเราเพิ่มเติมด้วยการสอน นะครับการสอนนี้เราไม่ได้สอนแค่ทีมงานของเราฝ่ายเดียวนะครับแต่เป็นการสอนหมายถึงว่าทีมอื่นๆด้วยในที่อยู่ภายในคลิปพิจิกด้วยกันนะครับแล้วก็ให้ความรู้ต่างๆเหล่านี้เพราะทุกครั้งที่เราสอนคนอื่นคนที่ได้มากที่สุดไม่ใช่คนเรียนแต่คือคนสอน นะครับนี่คือสิ่งที่พี่เม่นใช้ในการพัฒนาตัวเองให้เกิดโอกาสเพิ่มมากขึ้น นะครับอันนี้ก็คือจุดเด่นที่พี่เม่นพัฒนาสร้างขึ้นมา อันแรกเลยพี่เม่นทำมาเป็นเว็บไซต์ศรีกรุง168 ตรงนี้นะครับ ก็คือ ทำเองทั้งหมดในเว็บนี้ทั้งออกแบบเองจดโดเมนเองทำโลโก้เอง ทำเว็บทุกอย่างทำด้วยตัวเองหมดเลย ไม่ได้จ้างอะไรใครเลยนะครับนี่ก็คือผลงานจากการที่พี่เม่นพัฒนาสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วก็นี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ลูกทีมมาแต่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะก็ยังมีอีกหลายๆส่วนที่พี่เม่นใช้ นะครับแล้วก็นี่ก็คือเราก็มาเริ่มมาสอนคนอื่นในห้องนะครับ อันไหนที่มีโอกาสที่เราได้เข้าไปพูดได้ พี่เม่นก็เข้าไปพูดนะครับ เป้าหมายของพี่เม่นเนี่ยตอนแรก เราต้องเป็นที่รู้จักในทีมที่พิจิตรก่อน นะครับนั่นคือเป้าหมายของพี่เม่นเป้าหมายแรก พี่เม่นคิดว่าก็พอจะทำได้แล้วนะครับก็คือสมาชิกในทีมที่พิจิตรจำนวนเยอะก็รู้จักพี่เม่นแล้วตอนนี้เป้าหมายต่อไปของพี่เม่นก็คือต้องเป็นที่รู้จักในศรีกรุงโบรกเกอร์ นะครับตอนนี้ สมาชิกในศรีกรุงโบรกเกอร์ต่างสายงานจำนวนมากก็เริ่มรู้จักพี่เม่นแล้วนะครับแล้วก็อันนี้เป้าหมายขยับที่3ของพี่เม่นก็คือพี่เม่นก็จะต้องเป็นที่รู้จักในอาชีพในหน้าประกันภัย ตรงนี้เราก็กำลังสะสมเรียกว่าสะสมบุญบารมีแล้วกัน นะครับสะสมคอนเทนต์ที่สื่อออกไปเรื่อยๆให้คนเป็นที่รู้จักให้เราเป็นที่รู้จัก นะครับประมาณนี้สร้างแบรนด์ของตัวเองสร้างตัวเองขึ้นมาให้เป็นที่รู้จักให้มากที่สุด ครับผมนี่ก็คือการพัฒนาของพี่เม่นเพื่อให้เกิดโอกาสนะครับอันนี้ก็คือช่อง YouTube ของพี่เม่นเอง นะครับ ช่อง YouTube นี้มีทั้ง ที่คลิปที่พี่เม่นทำคลิปเองแล้วก็มีคลิปที่มีเป็นการบันทึกการประชุมต่างๆก็จะบันทึกเข้าไปในช่อง YouTube นี้รวมถึงทำเป็นช่อง TikTok อันนี้ด้วย นะครับ ก็แปลว่าคือจริงๆมันคือการที่เราได้ความรู้อะไรมาเราถ่ายทอดออกไปการถ่ายทอดความรู้ต่างๆเหล่านั้น เป็นการสร้างโอกาสให้กับเรา เพราะเราส่งไปครั้งเดียวมันคือหนึ่งโอกาส แต่ถ้าเกิดว่าเราส่งออกไปเรื่อยๆยิ่งมีจำนวนคลิปมากขึ้นเรื่อยๆยิ่งมีจำนวนคอนเทนต์มากขึ้นเรื่อยๆโอกาสที่เราจะได้รายได้โอกาสที่เราจะเติบโต มันก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆตามจำนวนคอนเทนต์ที่เราสร้างออกไป นะครับ แล้วก็ พี่เมฆก็มาปรับจุดด้อยของตัวเองอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้จุดด้อยมากๆของพี่เมฆก็คือพี่เมฆเป็นมนุษย์ที่ชอบอยู่คนเดียวไม่ชอบเข้าสังคม นะครับ เราจึงต้อง มาหัดเข้าสังคมบ้าง นะครับอันไหนที่มีงานของบริษัทที่เราพอจะเข้าได้เราต้องเข้ามานะครับอันนี้ก็จะเป็นงานของทิพย์พิจิตรข้างบนนะครับหลักๆเราก็ไปร่วมกิจกรรมที่เป็นงานของทีม ข้างล่างนี้จะเป็นกิจกรรมของสาขานะครับ กิจกรรมของสาขาแล้วก็ไปร่วมกิจกรรมของเขาข้างบนนี้พี่เบนไปไลฟ์ TikTok กับเพื่อนๆเพื่อนๆที่ร่วมกิจกรรมกันในวันนี้แหละครับเราก็จะมีกลุ่มมีแก๊งกันที่เราไป ไลฟ์TikTok เราไลฟ์ TikTok เนี่ยเราไม่ได้แบบว่าไปไลฟ์แบบซีเรียสนะฉันจะต้องแบบว่า เคี่ยวเข็ญประกันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เราไปไลฟ์แบบว่า เหมือนเจอเพื่อนอ่ะใช่ไหมครับเหมือนเจอเพื่อนที่เราไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนที่คุยเรื่องเดียวกัน ประมาณนี้ให้มันแบบสบายๆและเรายังอยู่ในอาชีพนี้ยังอยู่ในบรรยากาศของอาชีพนี้ซึ่งเพื่อนๆต่างๆเหล่านี้จะช่วยให้เรา ค่อยๆพัฒนา ทุกคนจะช่วยกันพัฒนาครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ แล้วพี่เล่นก็มีการแสวงหาโอกาสให้กับตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอันที่หนึ่งพี่เล่นทำอะไรก็คืออันที่หนึ่งพี่เล่นพยายามส่งช่องทาง ดึงโอกาสเขามาหาพี่เม่นทางช่องทางโซเชียลให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้